สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ เยอะไปไหน รอไปไหนวันนี้ ขอมือหน่อย วันนี้หล่อจังเลย ขอจับมือหน่อยครับ ยู ขอจับมือหน่อยครับ นาหลี ใส่แว่นได้ไหม ใส่แว่นตาหน่อย หล่อไหม วันนี้จะไปเหล่สาวไหมครับ เดี๋ยว <laughs> นี่ <laughs> มาทำอะไรอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น จึ๊บ นี่ เอ๊ะเดี๋ยวพึ่งดิ โอ้ย ยังไม่ทันได้เท่เลย เท่กันแป๊บหนึ่ง ไหนอวดสาวก่อน อวดสาวก่อนครับ อวดสาวก่อนว่า ManU หล่อ หล่อไหมครับวันนี้ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักวันนี้ต้องหล่อหน่อย ใช่ไหม หล่อไหมครับวันนี้ จับมือก่อน หล่อแล้ว ให้จับมือก่อนแล้ว เก่งครับ จับอีก อุ้ย เอาจับอีก จับอีก จับอีก จับอีกครับ หล่อไหม หล่อไหมเนี่ย หล่อแล้วโหดไหมเนี่ย โหดไหมเนี่ย โหดไหม อ่ะ เยอะ เท่จังเลย จะไปไหน จะไปไหนนี่ เท่แล้วจะไปไหน จะไปไหนครับ เยอะ จับมือหน่อย จับมือหน่อยครับ จะไปไหน ไปไหมข้างนอก ไปไหน สวยจังเลยอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ นั่งมองอะไร อยู่ อยากไปข้างนอกเหรอ คุยด้วยก็ไม่คุย คุยด้วยก็ไม่คุย มองอะไรของเธอ มองอะไรครับ ยู เธอมองอะไร ยู ยู ไปหาสาวไหม ไปไหม ไปไหมครับ ไปหาสาวไหมครับ คุยด้วยก็ไม่คุย คุยด้วยก็ไม่คุย โอ้ ยิงเหรอ ยิงเหรอวันเนี้ย เมิน เมินอ่ะ เมินอีกแล้ว โอเค เอาไปแล้ว